สบายดีเด้อพี่น้อง แม่หมอนมาพานางรุ้งมากวดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไข้ เพิ่นกวด สิเอาไปกวดเลือดก่อน ทำไม แม่สิถือไป ไปห้องตรวจเลือดอยู่ทางพุ้น บรรยากาศโฮงหมอ ออกมาจากตึกฉุกเฉิน เพิ่นเอาใบไปตรวจเลือดให้ เดี๋ยวไปตรวจเลือดเบิ่งก่อน ว่าไข้อีหยังเนาะ อยากฮู้ ไข้สองคืนแล้วเด้อ คืนวานนี่กับเมื่อคืนนี่ก็โตฮ้อนหมดคืน เมื่อคืนนี่ บรรยากาศก็แดด แดด แดดแท้แดดว่า
เดี๋ยวนะเนี่ยมันมาแล้วนี่
แทงเลือดเด้อพี่น้อง
จักแล้วน้ำมัน
กวดเลือด แทงเลือด
ฮะ
เก่งอีหลี นางรุ้งคนเก่ง รอถ่าคนกวด เพิ่นว่าเลือดปกติ ไข้หวัดลงคอ หมอเว้า ให้กินน้ำหลายๆ <laughs> คนเจ็บคนไข้ มาโฮงหมอ แล้วนี่ก็สิไปยื่นเอายาเด้อพี่น้อง เพิ่นวางยาให้ ยื่นเอายาหวัดลงคอ เจ็บคอ เลือดดี เพิ่นว่า บ่ได้เป็นหยัง แค่เจ็บคอ หวัดลงคอ วางยาให้กิน แล้วก็ให้แนะนำกินน้ำหลายๆ ไปยื่นเอายาอยู่ห้องตัวนี้ ห้องตรวจเลือดกับห้องเอายาข้างกัน ห้องตรวจเลือด กองอันนั้นแหละ กองบ่อนเอายา ได้ยาแล้วพี่น้อง เพิ่นวางยาให้กินเช้าแลง อันนี้ไปชงใส่น้ำกิน ตัวนี้ หลายซองบ่ สอง สี่ หก สอง สี่ ห้า ห้าซอง เอาถือเอาลูก ไป เมือบัดนี้ ไป แดด แดด แดดแท้แดดว่า เสียค่ากวดเลือด ค่านั่นค่านี่ 50,000 กีบเด้อพี่น้อง มาโฮงหมอนี่ บ่ฮอด 100 บาท ทั้งค่ายูกค่ายา ค่ากวด 50,000 กีบ 90 บาท บ่ฮอด 100 เด้อพี่น้องเด้อ บ่แพง วันนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย ออกจากโฮงหมอแล้วก็ไปแวะตลาด ซื้อน้ำแข็ง 10,000 กีบนี่ ได้ดอก ใส่กระติกไว้ก่อน ใส่กระติกเมี้ยน มื้อละ 10,000 ซื้อน้ำแข็ง บ่ไหว มันฮ้อนแฮง อันนี้ก็ของแซ่บข่อย คู่มื้อบ่ขาด มื้อละถุงอันนี้นะ <laughs> ไส้กรอกมาป้อนตาเมฆ หมากนาว 10,000 กีบ 20 บาท อันนี้ก็ 20 กว่าบาท ไม้หนึ่ง 12,000 กีบ ซื้อมาให้หลาน อันนี้ก็หมากเกี้ยง ไว้ให้คนขี้ไข่ คนขี้ไข่แกะกิน อันนี้วิตามินซี เพิ่นให้กิน นี่ก็แนวกินหลิ้น ผัดหมี่ ขนมชั้น สามอย่างนี่ สามถุง 20,000 กีบ <laughs> 40,000 ถืกๆ 40,000 40 บาท 20,000 กีบ 40 บาท อันนี้ก็ 20 บาทนี่ 10,000 กีบ ถั่วต้ม นางลุงเพิ่นก็อยากกินอันนี้ อยากกินวุ้น ซื้อวุ้น เอากิน อยากกินแล้วก็กิน ซื้อวุ้นสามอัน สามอัน 20,000 สามอัน 20,000 40 บาท สามอันน่ะ ไปตลาด พาไปตลาด เจ้าสิกินหยัง ไปเบิ่งในขนมแนวเจ้ามัก แนวเจ้าอยากกินบ่ะ พาไปขนมหยังก็บ่อยาก เจ้าสิเอาหยัง เอาวุ้นว่าซั่น เอาวุ้นก็ไป ไปเอาวุ้นว่ะ ได้ซื้อวุ้น มีห้าอัน แพ็คหนึ่งมีห้าอัน เขาขายอันเดียวอัน 10,000 นั่น แบบเขาเจ้าขายยก ขายยกแบบเขาก็จะไปขายต่อเขานะ สามอัน 20 พวกพ่อค้าเขาแม่ค้าเขาเจ้าขายใส่รถจักรนะ ไปขายตามบ้านนอกนะ เขาก็ขายอัน 10,000 เขาก็ได้กำไรอันนึง อันนี้นะ แบบนั้น กิน มันสิกินขนมชั้นก่อน ตาเมฆนอนอยู่ในห้องกับนางขีง จักนอนหลับบ่หรือว่านอนหลิ้นซื่อๆ บ่ฮู้ ไห้อยากไปนำ ก็เลยให้นางขีงอุ้มเข้าห้อง แดด แดด แดดแท้แดดว่า เคยเห็นว่าแดด แม่มอนก็กินมักง่ายเด้ กินอันนี้แหละ คาถุงนี่แหละ กินคาถุงนี่ กินแล้วเบิ่ง ขนมชั้น แดดอีหลีแดดอีหลอ ขิงเอ้ย ขิง เอาน้องมากินนมไหม เอาน้องออกมาเอาน้องออกมา เอาน้องออกมากินนี่กินวุ้นนี่ มันก็แค่แม่หมอนแดงมัน ห่อนแดด หน้าแดงแก้มแดง ไปกวดก็บ่มีหยังไปกวดเลือดกะเลือดก็ปกติดี นี่แต่ไข้หวัดลงคอเจ็บคอเพิ่นเจ็บคอ นางลุงนะ หามาให้กินน้ำเย็น ให้กินน้ำหลายๆ กินได้แม่ส่งน้ำนะให้กินนะอย่ากินยาเด้อกินนี่นะกินยา แล้วกินน้ำยาน่ะ น้ำซองส่งน้ำกินนะ กินตางน้ำเลยได้เราให้กินน้ำอื่นได้ เราไปเอามา นี่แม่ให้กินไม่เศร้ายังกินบ่เบิดนี่น้ำนะ ยานี่ส่งใส่น้ำกินเนี่ย ให้เพิ่นกินตางน้ำเลยหมอบอกนะ มันหวาน มันก็กินง่ายอยู่ไปยังสิว่าบ่อยากเจ้าแขะยาเจ้าบ่เศร้าเด้อคนสิบอกให้ มันเจ้าสิแขะยาน่ะ
กินแล้วแล้วมันอยากอ้วกออก
นี่มันเศร้าหน่อยยังกินบ่เบิดกินแม่นี่กินเบิดซะ จะต้องกิน แค่ยาบ่ได้เลยอย่าว่าโอ้อย่าว่าเรียกไว้ ข่อยนี่เป็นไข้เป็นเจ็บเนี่ยข่อยกินจนหมดเลยได้ยาน่ะ เพราะว่ายาซื้อ เสียดายเงิน ทำไมไม่ซื้อแพงไม่ซื้อยาแพง แล้วเฮ็ดอ่อนแอเฮ็ดอ่อนแอบ่ได้ เป็นไข้เป็นหยังเราต้องกินเพราะว่าเราอยากเศร้าเด้ซะเจ้าอยากเก็บอยู่ไว้นี่บ่ซะ แน่ อยากเศร้าก็ต้องกิน มันเศร้าแล้วก็มีแฮง ยังเจ็บยังเป็นมันก็บ่ม่วน มันก็แซ่บเลย มันก็ธรรมดา มันบ่ได้เป็นบ่ได้นั่นนี่หยังมันกินง่ายอยู่นี่ กินตังน้ำ นี่ก็ไปส่งอีกเมื่อแต่ก็ส่งกินอีกกินตังน้ำหมอเขาห้ามให้หมอเขาห้าม หมอเขาให้กิน กินด้วยเนี่ยกิน กินแม่ กินมาซะหัน มื้อเช้าเลยกินบ่กินเอือกเอือกใส่รถเป็นอะไร อย่าเฮ็ดคือบ่อยากแม่กินหยังนะกินคือเฮากินน้ำเอือกเอือกเอือกโลดมันก็ซื่อๆมันบ่ได้เป็นอีหยัง ตอนนี้ยังดีกว่าอันแบบรสอัน ขาวๆหั่นนะ ขาวๆแฮงกินยากแบบหมอว่างให้ข่อยกินพร้อมหั่นน่ะ เขาก็ยังอดกินจนเบิด ก็ดี กินยาได้แล้วมันดีรู้บ่ ขี้แค่ยาแล้วมันบ่ดีจักเทื่อ เฮาอยากเศร้าแล้วเฮาก็ต้องกินยาน่ะ อย่าขี้แค่ยา อิหยังก็อดกิน ถ้าไม่สิดีบ่ อ่ะให้สองหลอดเลยเนาะ ฮ้อนแห้งพี่น้องเด้อแม่หมอน่ะกินแต่น้ำนี่แหละมื้อละถุงมื้อละถุง แซ่บ ยังก็แซ่บอันนี้ก็เจ้าเห็ดอันนั้นโพด มันบ่อยากอ่อนมันบ่อยากนุ่มอันนี้นะ แต่เมฆนี่สิมักอยู่บ่เนาะ นอนบ่หรือใดเงียบอยู่เอิ้นมิสมออยู่เนี่ย เอื้อยก็จะกระรับอยู่ไปซักนางคิงก็ กินอยู่แม่นั่นก็ได้ อยากกินเนี่ยผัดคือกินคือบ่อยากบัดนี้ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยแดดก็แดดแท้โพดฝนบ่ตก แดดแท้แดดว่า เอาโอเคเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ลาเด้อ <laughs> พานางลงไปหาหมอไปตลาดมาเฮือน บาย